ไม่เลื่อนผ่าน ยี่สิบ ข้อบุญ เก็บไว้ไม่ขาดทุน ไม่ว่าใครก็คงต้องการที่จะมีชีวิตที่ดี มีความสุข ไม่มีเรื่องมาให้ทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจ สิ่งแวดล้อมต่างๆ อาจจะไม่เอื้ออำนวย ให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการได้ทุกอย่าง แต่ในบางครั้งบางเรื่อง ก็สามารถเริ่มต้นจากวิถีในการคิดหรือวิธีในการมองโลกที่ต่างออกไป ก็อาจจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีความสุขมากขึ้นไม่มากก็น้อย และในวันนี้เราก็ได้นำเรื่องราว รวมไปถึงแนวทางในการมองโลกที่ต่างออกไปมาฝากให้ทุกท่าน ได้ลองนำไปทำตามกันดู ไม่แน่ว่าหากได้ฟังจบแล้ว อาจจะทำให้ใจที่ขุ่นมัวของใครหลายๆคนได้ปลอดโปร่งมากขึ้นก็เป็นได้ ข้อแรก ในแต่ละวันในแต่ละปี จงทำให้ชีวิตของตนเองนั้นดีขึ้น จงทำให้คนรอบข้างมีความสุข เพราะว่าในแต่ละวันนั้น ชีวิตของเราก็จะเริ่มสั้นลงไป ข้อที่สอง อารมณ์สามารถทำให้ชีวิตของเราติดลบได้ อารมณ์ที่ไม่ดี อารมณ์ที่ร้าย จะทำให้ชีวิตของเราตกต่ำ และทำให้คนรอบข้าง ไม่ค่อยกล้าที่จะคุยกับเรา ส่วนใหญ่แล้วการคิดบวก จะเป็นการให้พรกับเรา และคนอื่นมากกว่าค่ะ ข้อที่สาม การที่เราจมปลักอยู่กับอดีต ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเลย การอยู่กับปัจจุบัน ก็ไม่ใช่การหยุดทำในเรื่องสำคัญ แต่แท้จริงแล้วมันคือการหยุดความทุกข์กับเรื่องที่ไม่สำคัญ ข้อที่สี่ ถ้าหากไม่มีใครมาทำให้คุณโกรธ คุณก็จะไม่มีทางรู้เลยว่า ระดับจิตใจของคนอยู่ตรงไหน ถ้าหากไม่มีใครมาทำให้คุณรู้สึกทุกข์ร้อนใจ คุณก็จะไม่รู้เลยว่าตัวเองยังจะต้องมีอะไรที่จะต้องพัฒนาต่อไป ข้อที่ห้า การวิจารณ์การนินทาคนอื่นทุกวัน จะทำให้จิตใจของเราต่ำลงทุกวัน ควรวิเคราะห์พิจารณาตัวเองทุกวัน ว่าใจเราในตอนนี้สูงขึ้นหรือต่ำลงกันแน่ ข้อที่หก การฝึกจิตและรู้จักการพัฒนาตัวเอง อาจไม่ได้ทำให้เราพ้นทุกข์ไปตลอดกาล แต่มันสามารถทำให้สิ่งเหล่านั้นเจือจางและทุกข์น้อยลงได้ ข้อที่เจ็ด ไม่ว่าภายนอกเราจะอยู่กับคนมากแค่ไหนเพียงใดก็ตาม แต่ความจริงแล้วภายในใจเรา ตัวคุณยังอยู่ตัวคนเดียวเสมอมา จงหาวิธีแก้ที่จะรักตัวเองให้เจอ เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครที่จะอยู่กับคุณได้เสมอเท่ากับตัวคุณเอง ข้อแปด ไปเร็วแค่ไหนก็ถึงเร็วมากเท่านั้น ปล่อยได้เร็วมากแค่ไหนก็สุข และลดเรื่องทุกข์ได้เร็วเท่านั้น ข้อเก้า การแก้กรรมที่ดีที่สุด คือการแก้ไขความคิดลบ การแก้ไขการกระทำและคำพูด ข้อสิบ โปรดจงจำเอาไว้ว่าความทุกข์และความเจ็บทั้งหลายทั้งมวล ไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เพื่อที่จะให้เราจำไปตลอด แต่มันผ่านเข้ามาเพื่อมอบเป็นคำสอน และประสบการณ์ให้เราแก้ไข ข้อสิบเอ็ด ความดีความงามเล็กๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเห็น ถ้าเราทำไปนานๆสุดท้าย จะสร้างผลบุญสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตตัวเอง ข้อสิบสอง ความทุกข์ทั้งหลายในชีวิตของเรา ไม่ได้เกิดมาจากสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณ แต่แท้จริงแล้วมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณคิดว่าคนอื่นคิดกับคุณ ข้อที่สิบสาม ในทุกๆก้าวของการใช้ชีวิตอย่างผู้ตื่น นั่นก็คือการหยุดยุ่งวุ่นวายในเรื่องของคนอื่น และหันกลับมาวิเคราะห์ใจของตัวเองว่าตอนนี้เป็นอย่างไร ข้อที่สิบสี่ คนเราฝึกเดินฝึกปั่นจักรยานจนเก่งได้ สุดท้ายเราก็จะฝึกใจให้จนชินมีความสุขได้เช่นเดียวกัน ข้อที่สิบห้า ก็ต้องขอขอบคุณกับคนที่ทำไม่ดีกับคุณในครั้งอดีต ที่เป็นตัวช่วยและเป็นแรงผลักดันทำให้ทุกวันนี้มีอนาคตได้ ข้อที่สิบหก ไม่ว่าคุณจะทุกข์หนักหนาสาหัสมากแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายจะมีทางออกเสมอ อยู่ที่ใจของเรากล้าที่จะยอมรับและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงมันหรือไม่ ข้อที่สิบเจ็ด โปรดสังเกตตัวเองให้ดีว่าในตอนนี้เราทุกข์หรือว่าสุขกันแน่ ไม่ใช่แค่พฤติกรรมของคนอื่น แต่ให้หัดสังเกตความคิดของตัวเองเป็นหลัก ข้อที่สิบแปด เกลียดเขาเราก็ทุกข์ เมตตาเขาเมื่อไหร่เราก็จะมีความสุขเอง ล้มกี่ครั้งก็ต้องลุกขึ้นสู้ ข้อสิบเก้า อย่าได้ถือโกรธคนอื่นที่ไม่คู่ควร อย่าได้ตีตวนตนไว้กับอดีต ชะตาของเรา อย่าให้ใครมากำหนด อย่าให้ใครมาขีดเขียน สร้างขึ้นมาเอง แล้วจะภาคภูมิใจ ข้อยี่สิบ การจากไปของทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา แต่การได้มีชีวิตอยู่นั้นมีคุณค่ามหาศาล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวดีๆทั้ง ยี่สิบ ข้อ ที่เราได้นำมาฝากนี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับใครๆหลายๆคน ไม่มากก็น้อย ถึงแม้เราอาจจะต้องทนอยู่กับสิ่งแวดล้อม รอบตัว ที่เราไม่สามารถเลือกได้ แต่หากปรับมุมมองบ้างในบางครั้ง ก็จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขขึ้นมาบ้าง ไม่มากก็น้อย แปะโรงสี ฝากข้อดีๆให้ทุกคน ไม่เลื่อนผ่านไป เซียนแปะโรงสี หรือที่เรียกกันว่าอาจารย์โง่กิมโคย เดิมทีนั้นชื่อว่ากิมเคย แซ่โง่เป็นคนชาวจีนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ตั้งแต่ท่านในช่วงอายุสิบขวบ เมื่ออยู่ได้ประมาณ ยี่สิบสอง ปี ได้สมรสกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่านางนวลศรีเอี่ยมเข่ง และมีบุตรร่วมกันสิบคน ธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายข้าวเปลือก และได้ตั้งชื่อโรงสีว่าโรงสีไฟทองสิริ ซึ่งตั้งอยู่ทางปากคลองเชียงราก เยื้องกับวัดศาลเจ้า และได้โอนสัญชาติจากจีนเป็นไทยอีกทั้ง ยังเปลี่ยนชื่อเป็นนายนาทีทองสิริ โดยกิจการของอาแปะนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ทำให้เป็นที่รู้จักในนามของชื่อที่ว่า แปะกิมเคย ท่านเป็นคนชอบช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ทำให้เป็นที่เคารพของคนทั่วไป โดยเฉพาะในกลุ่มของพ่อค้าและแม่ค้า เป็นที่เล่าต่อๆกันมาว่า แปะโรงสีนั้นมีองค์ของพ่อปู่ศาลเจ้าพ่อ วัดศาลเจ้าอีกด้วย โดยในงานประจำปี ท่านจะจุดธูปเพื่อปัดเป่าลมฝน ซึ่งฝนก็จะไม่ตก และท้องฟ้าก็ดูแจ่มใสอีกเช่นกัน อาแปะได้ทำการบูรณะศาลเจ้า ในยามที่การคมนาคมลำบาก แต่ท่านก็ไม่ละความพยายามจนทำสำเร็จ นอกจากการบูรณะศาลเจ้าแล้ว เซียนแปะโรงสียังเป็นผู้กำหนดวันจัดงานประจำปี ของศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้าเป็นวันขึ้นห้าค่ำเดือนหนึ่ง ถึงวันขึ้นแปดค่ำเดือนหนึ่ง รวมสี่วันสี่คืน ซึ่งทางชาวจีนเรียกช่วงนี้ว่า เจียง่วย ชิวโง่ ถึงเจียง่วยชิวโป้ย และได้ถือเป็นประเพณีตลอดมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับในวันนี้เรามีบทความข้อดีๆสำหรับคนที่กำลังพยายามทำให้ตัวเองเป็นเศรษฐีเป็นคำสอนของแปะโรงสีท่านเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆจึงทำให้เป็นคนที่น่าเคารพนับถือของคนทั่วไปโดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า อาแปะท่านเป็นคนเก่งในเรื่องของการดูโงเ่เฮง การดูฮวงจุ้ยต่างๆในการตั้งบริษัทบ้านเรือนโดยคนที่ให้ท่านชี้แนะนั้นต่างก็ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้า บรรดาผู้คนต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ต่างพากันมาหาท่านเพื่อขอคำชี้แนะในเรื่องของทำเลฮวงจุ้ยของบริษัทห้างร้าน วันนี้ขอนำเสนอบทความดีๆเอาไว้ให้เป็นข้อให้คิด ของแปะกิมเคยหน่วยวัดความนั้นมีอยู่ว่า หรืออย่ามองข้ามคนที่ด้อยกว่าเพราะหลงตัวเองว่ายิ่งใหญ่กว่า อย่ามองผู้ค้ารายเล็กๆไม่เห็นคุณค่าของพวกเขาเพราะสักวันหนึ่งเขาอาจเป็นผู้ค้ารายใหญ่ของเราก็เป็นได้ พวกดูถูกคนพวกนี้มีเยอะแยะให้เห็นในโลกนี้ใบนี้จงจำไว้ คนมีเงินนั้นหลายคนไม่ได้มีมาแต่กำเนิดทุกคน หรืออย่ามัวคิดว่าเรายังไหว ไม่มีวันไม่สบายเพราะอายุยังน้อยทำงานหามรุ่งหามค่ำยังไงก็ยังไหว แต่ถ้าไม่สบายเมื่อไรกำไรมากแค่ไหนก็ไม่คุ้มค่าหรืออย่ามัวคิดว่าฉันมีเงิน ใช้เงินได้อย่างฟุ่มเฟือยสักวันเงินเพียงร้อยบาทอาจมีค่ามากมายในวันที่ไม่มีก็ได้ หรืออย่าคิดว่าบินสูงแล้วจะไม่มีวันร่วงลงมา แม้แต่นกที่บินได้สูงที่สุดในโลกก็ยังต้องลงมาแตะพื้นเพื่อนอนหลับพักผ่อน หรือเคยอ่านนิทานเรื่องขอนไม้กับทองคำไหม ขอนไม้แทบไม่มีค่าอะไรเลยถ้าเปรียบกับทองคำ แต่ในเวลาที่ลือตะเกียกตะกายเพราะกำลังจะหายไปในน้ำหรือต้องการขอนไม้มากกว่าทองคำ ผู้ค้าก็เช่นกัน ผู้ค้าบางคนเป็นรายเล็กรายน้อยซื้อของทีละชิ้นสองชิ้น สักวันหนึ่งผู้ค้ารายใหญ่ไม่ไหวเหลือแต่ผู้ค้ารายเล็กรายน้อย ผู้ค้ารายเล็กรายน้อยที่ซื้อขายกันประจำนี่แหละ หรือจะต้องการและ นึกถึงเขาเป็นคนแรกๆอีกทั้งท่านเก่งเรื่องดูโงเ่เฮงฮวงจุ้ยต่างๆในการตั้งบริษัทหรือบ้าน โดยคนที่ให้ท่านชี้แนะกลับไปต่างก็ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าบรรดาผู้คนทั้งจากไทยและต่างประเทศ ต่างพากันมาหาท่านเพื่อขอคำชี้แนะเรื่องทำเลที่ตั้งฮวงจุ้ยของบริษัทห้างร้านจึงเป็นที่มาว่าทำไมผู้คนต่างนับถือเซียนแปะโรงสีผู้นี้อาแปะโรงสีได้เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แต่ชื่อเสียงก็ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้